안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับ ช่องที่จะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงนี่เลยนะครับกับ Most Streamed Songs ในปี 2024 นะครับกับเพลงที่มียอดสตรีมสูงที่สุดใน 24 ชั่วโมงแรกของ MelOn นั่นเองในปีนี้ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่า top 10 หรือว่า 10 อันดับเนี่ยเป็นใครศิลปินคนไหนวงไหนกันบ้าง บอกเลยว่าเพลงดีเพลงปังทั้งนั้นเลย อันดับแรกนะครับอันดับที่ 10 เป็นของ G Idol นั่นเองกับเพลง Wife I Make You Feel So High Wife นั่นเองนะครับกับยอด 318,200 และอันดับที่ 9 ก็เป็นของ G Idol อีกเช่นเดียวกันกับเพลง Super Lady นั่นเองนะครับด้วยยอดทั้งหมดอยู่ที่ 351,400 มาทั้งเพลงหลักแล้วก็เพลงรองกันเลยสำหรับ Idol ต่อไปอันดับที่ 8 นะครับเป็นของ UG นั่นเอง ในเพลง What Kind of Future นะครับยอดทั้งหมด 393,700 สตรีมนะครับอันดับที่ 7 ต่อไปเลยเป็นของ IU กับเพลง I Stan You นะครับยอดทั้งหมด 426,300 นะครับ IU เนี่ยเขาก็ไม่ได้มาเพลงเดียวนะครับทุกคนค่อยๆทยอยมาเรื่อยๆเลย 7 ไปแล้ว 6 ตามมากับเพลงนั่นเองนะครับยอดทั้งหมด 439,600 และอันดับที่ 5 เป็นของ l e s s e r f i e นะครับกับเพลงใหม่ล่าสุดนี่เลย Easy E ใจ 515,100 สตรีมนะครับเพลงใหม่มาแรงยอดเนี่ยมาดีมากๆเลยสำหรับ l e s s e r f i แล้วก็ Easy นั่นเองนะครับต่อไปเป็นของหนุ่มๆวง Rise นั่นเองนะครับเด็กๆวงข้าวของพวกเราชาวตึกชมพูทุกคนตอนนี้ Love 119 นะครับมียอดทั้งหมด 648,700 สตรีมเป็นอีกหนึ่งวงบอยกรุ๊ปที่มาแรงมากๆเลยและดูเหมือนว่าจะเป็นบอยกรุ๊ปเพียงแค่วงเดียวด้วยที่อยู่ในทั้งหมด 10 อันดับนี้ต่อไปนะครับอันดับที่ 3 เป็นของ IU กับเพลง Holes นั่นเองนะครับยอดทั้งหมด 717,800 สตรีมและอีก 2 อันดับเนี่ยก็ไม่ใช่ของใครที่ไหนไกล IU อีกเช่นเดียวกันนะครับอันดับที่ 2 เป็นของ IU กับเพลง Chopper เพลงล่าสุดที่เพิ่งปล่อย MV ออกมามียอดสตรีมทั้งหมด 774,800 สตรีมและอันดับที่ 1 เป็นของ Love Wins All นั่นเองนะครับ Love wins all love wins all love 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 Wins All นะครับด้วยยอดทั้งหมดเนี่ยสูงสุดแบบว่าโอ้โหจึ้งปังมากเลย 1,552,900 สตรีมสมมงมากๆที่คว้าที่ 1 ไปได้นะครับกับ IU และ Love Wins All นั่นเองทั้งหมดนี้ก็คือ 10 อันดับ Most Streamed Song นะครับใน 2024 นี้ของ MelOn ที่สามารถสร้างยอดสตรีมได้เร็วที่สุดสูงที่สุดใน 24 ชั่วโมงใน 10 เพลงนี้ชอบเพลงไหนกันบ้างคอมเมนต์กันมานะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับอันยอง